โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ deck การเล่นของ Arena หก ของ Clash Royale ครับผม ซึ่งเป็น deck ที่ใช้การบุกโดยบอลลูนนะฮะ อันนี้แหละ การจะบุกไปได้ครับ ต้องเขารอเคาน์เตอร์จังหวะดีๆนะครับ แล้วพอบอลลูนถึงเป้าเนี่ย กด freeze ศัตรูที่ทำอันตรายบอลลูนนะครับ ด้วยความที่บอลลูนเนี่ยค่อนข้างถึกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันลอยไปแล้วโอกาสที่จะฆ่ามันยาก มาดูดีกว่าครับว่าเล่นยังไง มา สักตา เน้นแผงหลังก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบบุกไปแผงหน้านะฮะ รอเคาน์เตอร์เป็นหลักนะครับ deck นี้ ถ้านึกไม่ออกว่าทำไงดี ปล่อย wizard แนวหลังก็ได้ครับ อย่างเงี้ย ปืบ อ่า wizard แนวหลัง เขาใช้แล้วห้า elixir เพื่อออก ออกไอฐานปั๊มน้ำยามาฮะ โอเค เขาปั๊มแล้วก็สู้ครับอย่างนี้ โดน poison ไปนะครับ แต่ว่าเรายังวิ่งไปไหวครับแล้ว wizard มาครับ อย่างนี้ wizard มันไม่แก้ตัวนี้นะครับ แต่ว่าก็ได้หนึ่งทีครับ แล้วก็ระเบิดไปบึ้ม wizard ตาย wizard ตาย เออครึ่งหลอดนะผม รอให้เข้าถึงมันมาถึงก่อนนะครับ ให้เขายิงที่ป้อมครับ จากนั้นเอา Barbarian เคลียร์ครับ อย่าเอา Barbarian รับ damage wizard เต็มๆนะฮะ อันตรายมาก แล้วปล่อยมังกรตามนะครับ เป้าหมายคือป้อมนะฮะ อุ้ยอันนี้ยิงเล็งผิดครับ จริงไม่ควรลงนะครับ สู้ได้อยู่แล้วมังกรเรา Knight มาครับ Knight มาอย่างนี้ก็เคลียร์ด้วย minion ครับ minion ท่านจะได้เปรียบสายพื้นดินนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันบินได้ฮะ มันเคลียร์ง่ายมาก อ่า อย่างกระพลาดนะครับ เราปล่อยต่อเลยฮะ ขอแค่ minion ถึงเป้าสักตัวนะฮะ แล้วให้ archer ยิงครับผม โอ้โห ไม่ ไม่ได้ครับ โดนทั้งส่วนของ Witch มาเคลียร์ไปก่อนนะฮะ บึ๊บ ตรงนี้เคลียร์ครับผม ค่อนข้างได้เปรียบครับช็อตนี้ Barbarian วิ่งไปแล้วครับ เขาต้องลงของมาแก้แล้วไม่งั้นถึงบ้านแน่นอนนะ ไม่ได้สักดาบนะเสียดายอยู่ ถ้า Barbarian ทางฝั่งซ้ายครับ ส่ง wizard มาแก้ครับ เพราะว่า wizard ค่อนข้างแก้ทาง Barbarian ได้ดีนะฮะ ไปแล้วครับ บึ้ม หายกันไปครับ เราจะบุกฝั่งไหนดีเนี่ย รอจังหวะ โว้ wizard เจอกับ Knight อย่างนี้เสียเปรียบครับผม ปล่อยเข้ามาเลยครับ อ้าว อย่างนี้มาแล้วครับ บุกครับผม รอ freeze ครับ รอ freeze freeze ไปแล้วครับ ถึงป้อมแน่นอนอาการนี้ หนึ่งดอก สองดอก งานเข้าแล้วตอนนี้เขาต้องพยายามเคลียร์ของเราบ้างครับตอนนี้แต่ตอนนี้จะไหวหรือเปล่าครับเหลือแค่สามสิบวินะฮะ โมเดลบุกไปแล้ว ปล่อยมังกรไปกันไว้ก่อนครับ ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้อย่าอย่าพลาดจังหวะนะจังหวะนี้สำคัญมากนะยี่สิบวิครับผม เขาต้องพยายามเคลียร์ให้ได้ยี่สิบวิ เอาอย่างนี้เอาแรกเลยครับแรกเลยอย่างนี้แรกเลย ถ้าเขาแรกนี้เราแรกตามครับผมขอสามปขอสามบ้านครับอย่างนี้ ถึงแล้วครับ ฟรีดไป สองวิหนึ่งวิเรียบร้อยครับผมแมตช์จบแล้วนี่ครับการใช้ทีมบอลลูนในการ ทำเกมของ Arena หก นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าปารักขอลาไปก่อนสวัสดีครับ